คุณยังจำผู้ชายคนนี้ได้หรือไม่ จากดาราจำเป็นกลายมาเป็นดารารุ่นใหญ่ ภุชงค์ โยธาพิทักษ์ แต่คุณรู้หรือไม่ว่า ครั้งหนึ่งเขาเคยออกอัลบั้มมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่แจ้งเกิดอย่างลิปซิงค์
Lip sync บอกอย่างโน้น lip sync บอกอย่างนั้น ปากที่บอกรักฉัน ที่แท้มันเป็นเพียงแค่ lip sync
เขาจะมาเปิดอกเล่าเรื่องราวที่เหมือนกับละครแต่ไม่ใช่ละคร
บอกอย่างนั้น
ภุชงค์ โยธาพิทักษ์
เป็นห่วงเป็นใยที่แท้มันเป็นเพียงแค่ lip sync
ผมเป็นคนขี้อายผมเป็นคนขี้อายนะผมบอกตรง
จำหน้าได้ ขี้อายเลยนี่พี่
ผมเป็นคนขี้อายแล้วพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็ผมว่าผมเป็นคนที่ธรรมดาหน้าตาไม่ดีไม่ใช่คนหล่อเลย
อืม
หนังโฆษณาออกมันมีภาพแปลกๆที่น่าดูชมของคนคนหนึ่งบุคลิกที่มันแตกต่างจากที่เคยเห็นมา
เขาฉีกออกมา
ไอเนี่ยอารมณ์ดีแล้วมันกวนๆไหมอารมณ์ดีเว้ยยิ้มยิ้มยิ้มตลอดเลยเสียงผมยังยิ้มเลยนะ
อ่าอ่า อ่า
คุณประภาสชนสรานนท์แห่งชีตาก็โทร
ครับ
ตามให้ผมเข้าไปคุย แบบผมก็ไปคุยผมรู้จักอยู่แล้วแกทำเฉลียงมาครับเฉลียงมาแล้วก็ทำโฆษณาอะไรมาก่อนด้วยผมศรัทธาแกมาก
พี่จิกพี่จิกพี่จิก
ทำงานดีๆไว้เยอะผมว่าพี่จิตครับสวัสดีครับเฮ้ยเจี๊ยบ พี่จะมาร้องเพลง
อืม
ชิบหายเลยครับพี่
<laughs> ทำไมอ่ะ
ผมบอกอย่างชิบหายครับพี่
พี่ร้องเพลงเป็นปะปกติร้อง
ไม่นี่ไงครับไม่เป็นพี่ครับเหมือนหมาเยี่ยวรถสังกะสีเลยนะครับ
<laughs>
ด้วยความที่หูผมเพี้ยนผมร้องเพลงเพี้ยนตลอดนะครับแล้วก็ไม่เคยนึกว่าจะมาร้องเพลง
ครับ อืม
ณวันนั้นช่วงนั้นใครๆก็อยากจะทำอัลบั้มมันเป็นเรื่องที่ยาก
คือต้องบอกว่ายุคนั้นเนี่ยถ้าเป็นดาราเนี่ยเขาจะมาต่อยอดกับเรื่องของการทำงานเพลง
ครับ ครับ ครับ
พี่เอกสรพงษ์
ครับ
พี่แซมยุรนันท์
ครับ
แล้วก็มีพี่นกฉัตรชัย
ใช่
ฝั่งอโศกอาจจะมีพี่นกสินใจก็มี
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็
มันเป็นโมเมนตัมของความดังที่เป็นพระเอกถูกไหม
เออ
เป็นโมเมนตัมที่มันดังแล้วมันผนวกบวกกันต่อได้พระเอกนางเอกนี่ใครอ่ะ
ครับ
แล้วไอ้บ้าบอตัวหนึ่งนี่ใครแล้ว
<laughs> ก็แถวหน้าของโฆษณาแหละ
แต่ก็ยังไม่ใช่พระเอกไง
ฮะ
นึกออกป่ะก็สงสัยเฮ้ยเอากูทำไมวะ
ครับ
แต่
คิดนานไหมคิดนานไหม
ไม่นานหรอกเพราะว่าคนทำงานสร้างสรรค์งานโฆษณาทำรายการอะไรเงี้ยมันจะประเมินประมาณคร่าวๆได้แต่ว่าเอาจริงเหรอเราเอาจริงเหรอ
ครับ
เอ้ย ผมร้องเพลงดีไม่ได้นะ พี่จะทำให้เป็นนักร้องที่เป็นนักร้องได้อะแล้วก็ สร้าง product ตัวหนึ่งชื่อภุชงค์ให้อยู่ในตลาดนี้โอ้โหเว้ยพอพูดคำนี้ผมบอกว่างั้นพี่กับผมคิดเหมือนกันครับเพราะคนทำงานโฆษณาจะคิดแบบนี้ให้มันอยู่
ครับผม
Impact และให้มันอยู่ในวงการที่ชื่อ product ชื่อภุชงค์
ครับ
มันยังอยู่ถึงทุกวันนี้
ก็เลยเป็นที่มาของอัลบั้มวัคซีนภุชงค์
ครับผม
ทำไมต้องมาลงตัวที่วัคซีน ตอนนั้นพอจำได้พี่วัคซีน
มันเป็นวัคซีนที่แก้อารมณ์บูดอารมณ์เสียอะไรที่มันไม่ดีอะ
อืม
วัคซีนอารมณ์ดีเข้าใจไหมครับ
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
มันฉีดวัคซีนนี้มันป้องกันความเครียดจะเบิกบานจะมีความสุขชิบเป๋งไม่รู้เพราะอะไรผมทำไมต้องเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้
ฮะ
แต่จริงๆผมก็เป็นคนเบิกบานจริงๆนะแต่มันเป็นคนขี้อาย
ครับผม
นะขี้อายร้องเพลงไม่ได้
แล้วก็เพลงในอัลบั้มนี่หลายๆเพลงดังนะโดยเฉพาะเพลงโรคประจำตัว
โรคประจำตัว
อ่า
โรคร้ายประจำตัวฉันก็คือขาดคนเห็นใจ ดังครับ
เริ่มปวดหัว
เริ่มเป็นหัวเริ่มตัวร้อนอกสะท้อนซึมซึมเริ่มจะคลึ้มน่าจะมองปวดขมองตาพลามัว
เริ่มร้อน อ่า อืม
บอกให้รู้อีกไม่ช้าอกจะช้ำเหมือนคราวก่อนโรคร้ายประจำตัวฉันก็คือขาดคนเห็นใจเคยฟังไหม
อือหือพี่ร้อง ใช่ คือฟังผมเคยเปิดด้วยพี่ผมชอบนะฮะแล้วก็จริง
เออ จริงป่ะเฮ้ยอย่าแกล้งชอบนะ
พี่จะบอกว่าผมเนี่ย
เฮ้ยอย่าแกล้งไม่ได้
เปิดตั้งแต่สมัยนี้ครับผมมีอุปกรณ์ผมมาด้วยขออุปกรณ์ผมหน่อยฮะ
ครับ ครับเป็นไวนิลอ่ะ
นี่คืออุปกรณ์ทำมาหากินของผมครับผมเตรียมมาเองครับพี่
คุณอย่าบอกนะว่าคุณมีแผ่นของผม
ใช่พี่
โอ้โหคนลุก
ผมรู้ว่าวันนี้ผมต้องเจอพี่ผมต้องพกแผ่นมาด้วยพี่
นี่ แผ่นนี่แผ่นรวมเหรอ
อันนี้เป็นแผ่น
แผ่นเต็มป่ะครับแผ่นตัด
แผ่นตัด
ครับนี่คือไวนิล
อ่า
ไวนิลนี่คือก็คือเขาบันทึกใส่เนี่ยครับเต็มอัลบั้มนะครับ
อืม
สมัยก่อนบันทึกด้วยระบบอนาล็อกเป็นเทป24 track ห้องใหญ่ๆแต่คุณภาพเสียงจะดีที่สุดครับและอิ่มที่สุดแล้วใช้
ครับ โอ้โห
master pitch ได้ดีที่สุด
มันเป็นฟังที่แบบมันแบบ
มันอิ่มครับมันมีมิติครับมันอิ่มมันดึงเราเข้าไป
มันอิ่มพี่ ใช่ แต่ <laughs>
เชื่อไหมครับว่าวันนี้ใครที่หวังอยากจะมีอัลบั้มแบบนี้ด้วยแผ่นไวนิลแผ่นเสียงไม่มีทางได้ทำแล้วครับ
อืม
มันทุนมหาศาลการลงทุนการทำเพลงแต่ละครั้งต้องเช่าห้องอัดใหญ่ๆ
ครับ ครับผม
ดีใจมากที่ยังนี่มีค่านะครับอีกหน่อย
ผมเก็บไว้ตั้งแต่ยังเด็กนะฮะก็มีเพลงดังๆนะฮะอย่างเพลง
ครับครับดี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 
Lip Sync
lip sync lip sync
โชว์หน่อยพี่โชว์หน่อยพี่ Lip Sync
lip sync เนี่ย lip sync บอกอย่างโน้น lip sync บอกอย่างนั้นปากที่บอกรักฉันที่แท้มันเป็นเพียงแค่ lip sync
นี่
lip sync
แหม
บอกอย่างโน้น lip sync บอกอย่างนั้นทำเป็นห่วงเป็นใยที่แท้มันเป็นเพียงแค่ lip sync
ครับผม
ปากกับใจมันไม่ตรงกันไงครับมันไม่จริงไงครับ
เอ อ
lip sync คือไม่จริงใช่ไหมไม่ได้ร้องจริงไม่ได้
คือทุกเพลงเนี่ยมาแบบเป็นคอนเซปต์เลย
พี่จิกประภาสชนสรานนท์และทีมงานวันนั้น key man อยู่ร่วมกันหมดคุณนกฉัตรชัยดุริยะปราณีต
โอ้พี่นก
แม้กระทั่งคนที่แต่งเพลงช้าๆให้ผมเพลงหนึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่ปกติน่าจะ8 เดือนถึง1 ปีได้ออกอัลบั้มแต่เพลงช้าเพลงหนึ่งซึ่งผมร้องแล้วเขาบอกว่าเจี๊ยบกูต้องออกแล้วมึงร้องเพราะขนาดนี้ไม่ได้แล้วล่ะ
ครับ นั่นคือเพลง
นักล้ม
โอ้โห
ขึ้น คุณคนแต่งคือระวีกังสนารักษ์ก็เจ้าซุป
โอ้ ครับ
เรียนเภสัชเขาแต่งเพลงอย่ายอมแพ้ให้อ้อม
โอ้ทางเดียวกันเลย
ใช่แล้วก็แต่งเพลงนักล้มเฮ้ยให้ผมร้องเหรอวะ มันเพลงช้ามันร้องยากนะแล้วมันกิน
ล้มลงก่อน
ล้มลงก่อนถ้าหากว่าล้าอ่อนแรงล้มลงไปถ้ามันต้องล้มแต่จงลุกขึ้นยืนยืนขึ้นมาชื่นชมว่าเราล้มแล้วยังกลับยืนได้ไหม
เราอ่อนแรง ล้มลงไปไม่ใช่แพ้มันก็มีอ่อนแอกันบ้าง
ล้มลงไป ไม่ใช่แพ้ มันก็มีอ่อนแอกันบ้างหากเราลุกขึ้นยืนก็ยังมีหนทางไม่ได้แพ้ไม่สิ้นหวัง
มีหน
เนี่ย
ขนลุกพี่โอ้โห <laughs> ไม่คือแบบมันเป็นเพลงของคีตาที่
บวชขี้ดิ ครับ
อาจจะเป็นลักษณะแบบมีเพลงให้กำลังใจ
จริงๆจริงๆเขาเรียกเพลง Image ครับเพลง Image มักจะอยู่ในหน้าสอง
อืม เพลงสุดท้าย
เพลงที่สอง
อ๋อเพลงที่สอง
ครับเพลง Image เป็น Image ต้องมีแล้วเป็นเพลงที่ให้กำลังใจได้ดีมากแล้วก็ความหมายดีเชื่อไหมครับว่าเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่ร้องยากแต่บังเอิญเขาลงเพลงมาแล้วแล้วผมไม่อัดเพลงอื่นก่อนแล้วก็ไหนไหนไหนแล้วมาแล้วเจี๊ยบเจี๊ยบลองร้องลองลองลองดีมันเข้าไหมลองคีย์มันถูกไหม
ครับ อืม ครับ
ผมร้องไปวันนั้นน่ะผมร้องไม่มากเที่ยวหรอกครับ เขาเอาไปให้พี่จิกฟังบอกว่าเฮ้ยเจี๊ยบต้องออกแล้วว่ามึงร้องเพราะขนาดนี้กูถามจริงไปเรียกไอ้คนที่ คุณปีเตอร์กฤษดาปาริกวงศ์เป็นโปรดิวเซอร์เธอถามเตอร์ดิใครร้องเจี๊ยบร้องจริงมั้ยวะ
ฮะ
เขาแกล้งพูดจริงๆผมร้องจริงแล้วบังเอิญเพลงนี้ทำให้ผมต้องออกเทปเร็วครับออกอัลบั้มเร็ว
คือจะบอกว่าการร้องเพลงนักล้มของพี่เจี๊ยบเนี่ยเหมือนเป็นการคุยกับใครบางคน
ครับ ใช่ครับ
มันเป็นการคุยมากกว่า
ใช่
คือถามว่าร้องพอไหมร้องพอระดับหนึ่งแต่ว่าลักษณะของความใกล้ชิด
ผม รู้สึกว่า ตอนแรกเนี่ยผมไม่รู้สึกถึงความเพราะร้องให้ตรงก่อนให้ตรงคีย์ก่อนตรงงดก่อนอย่าเพี้ยนเป็นใช้ได้เพราะมันออกอัลบั้มใช่ไหมครับ
อืม ครับ
แต่ร้องไปไอ้ความคุ้นเคยเนี่ยผมถูกไอ้ระบบการสร้างงานในสมัยก่อนมันหล่อหลอมให้ผมเหมือนหลอกให้ซ้อมหลอกให้ซ้อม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 
เออเออเออ
จนไม่เพี้ยนน่ะ
อื
นึกออกไหมบ่อยๆอะไรความชำนาญความเก่งคืออะไรทำบ่อยๆทำบ่อยๆเกิดความชำนาญนั่นคือความเก่งไงครับ
ม ครับ
ทำบ่อยๆมันเก่งเอง
อืม
อยู่กับมันบ่อยๆนะก็เลยเฮ้ยมันก็เลยร้องได้แล้วมันเข้าที่เข้าทางแล้วส่งเสียงก็จับโทนิกได้อะไรได้แล้วก็มันได้แล้วล่ะ
ครับ ใช่
แล้วเขาก็พอใจคือ ผู้โปรดิวเซอร์พี่จึงพี่จิกก็ฟังแล้วก็พอใจแล้วต้องออกละจังหวะมันได้ก็เลยอ
อืม อืม
อกมาก็ดีครับ
ครับผมพูดถึง feedback หรือว่าเสียงตอบรับชุดแรกเป็นไงบ้างยอดขาย
ณวันนั้น Marketing Share บนแผงเทปเนี่ยถ้าพูดเป็นเทปบอกก่อนวันนั้นไม่มีซีดีนะครับ
ครับ เป็นม้วน
ณวันนั้นวันนี้คาสเซ็ตเป็นยังไงรู้จักกันไหมเทปคาสเซ็ตไม่รู้เชยเลยสิ
อืมไม่รู้ <laughs>
วันนั้นมันเป็นขายเป็นเทป
หลายแสนนะ
กี่อัลบั้มกี่ขายได้กี่ม้วน
กี่ม้วน
วันนั้น Marketing Share บนแผงเทปประมาณ20ที่ส่วนแบ่งตลาดเพลงไทยประมาณ20นะครับอัลบั้มวันนี้300วันนั้น 20ผมขายได้400,000
ครับ อืม
กว่า
โห
ผมงงมากผมดังจริงๆนะผมบอกว่าผมไม่ใช่คนอยากดังนะแล้วผมไม่คิดว่าจะมาอยู่เบื้องหน้าไม่คิดว่าไม่คิดว่าจะมาทำอะไรอย่างนี้เลยแต่มันมายังไงก็ไม่รู้ว่า
ครับ นอกเหนือจาก3เพลงนี้แล้วยังมีเพลงสนุกๆที่อาจจะเป็นโจทย์ที่มันหินอยู่เหมือนกันเพลงสนุกผมชอบมากเพียงพอหรือเปล่า
ครับ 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 เพียงพอหรือเปล่าคุณธานินเคนโพแต่งให้เนื้อเพลงง่ายๆสนุกสนานจะเพียงพอหรือเปล่ามีเพียงใจที่ให้
ใจที่ให้
ไม่ฝืนฉันเกินไปจะทายปัญหาให้เธอตั้งแต่โตมาไม่รู้เป็นยังไงไม่เคยเอาใจใครมากมายแต่พอเจอเธอก็ถามเจ้าหัวใจว่าคงจะเดินถูกทาง
หายใจตรงไหนฮะหายใจตรงไหน
จะเอาอะไรจะหามาให้เธอแต่คงไม่ได้ทุกอย่างจะเอาดาวเดือนก็ฉันไม่มีทางให้ได้แค่ใจดีๆตรึดตรึดจะเพียงพอหรือเปล่า
ดาวเดือนฉันไม่มีทาง ใจดีๆ มันไม่มีช่องไฟพี่
จะให้ทำเหมือนใคร
ร้องยาวมาก
ถ้าพอทำให้ได้ไม่ฝืนฉันเกินไปจะไปทำให้เธอนี่
โอ้โห เพลงนี้ยากไหมพี่
แต่ เพลงนี้มันก็ยากตอนมันต้องเก็บลมดีๆอ่ะแต่เก็บลมดีๆแล้วโน้ตมันไม่ยากแต่ร้องให้สนุกร้องตรงเป๊ะเลยเจี๊ยบร้องดีตรงเป๊ะทุกอย่างแต่ไม่สนุกทำไงโอ้โหถ้างั้นบอกผมไม่ได้
อืม อ๋อ
ผมก็จะร้องให้สนุกได้ผมห่วงอย่างแรกให้ตรงโน้ตก่อนเพราะผมเป็นคนที่ร้องเพลงเพี้ยนผมก็เป็นคนเพี้ยนอยู่แล้ว
ฮะ ครับผม นะก็ถือว่าเป็นเพลงที่หลายคนรู้จักแล้วก็จำได้เหมือนกัน
ครับ เพียงพอหรือเปล่านักล้มลิปซิงค์โรคประจำตัว
ครับผมนี่คือเด่นๆ
แล้วก็มีขอเบิ้ลก็อยากจะขอ เบิ้ลหน่อยได้เปล่า
อ๋อชุดแรกเหมือนกัน
แน่จริง มาทิ้งกันอีกทีสิที่รักโอ้โหเพลงดีๆงั้นเลย
อ๋อนะฮะต้องบอกว่าชุดนี้เสียงตอบรับดีมาก 400,000 ม้วนนะฮะพูดถึง
ครับ ครับ ดีมากดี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 จริงๆ ครับ
MV บ้าง
music video โอ้ผมก็ถ่ายไปหลายเพลงเหมือนกัน
ครับ ในชุดนี้นะเป็นพระเอกหมดเลย
ถ่าย ผมเป็นนักร้องเจ้าของอัลบั้มผมต้องเป็นพระเอกทีใช่ไหม
<laughs> แล้วนางเอกอะพี่นางเอก
ผมจำไม่ได้จริงนะผมจำไม่ได้จริงนะแต่ถ้าเห็นหน้าผมจะร้องอ๋อผมจะโอเคมากผมจำไม่ได้จริงก็ต้องขอโทษด้วยบางคนตายไปแล้วก็
อืม อืม
มีข่าวเขาบอกว่าคนนี้
<laughs> ไอพี่พูดอย่างอื่นก็ได้นะพี่
คนนี้ร่วมงานกับพี่เล่น music นั้นเฮ้ยจริงป่าวะผมจำไม่ได้ไง
เออนะ
ผมไม่อยากให้ใครตายหรอก
ครับผมจากชุดแรกทิ้งช่วงจากชุดแรกมาถึงชุด2นานไหมฮะ
ครับ ก็ปีหนึ่งครับไม่เกินปีครับต่อเนื่องกันเลยครับ
เลยเป็นอ
โปรดติดตามตอนต่อไป
จ้าจ้าจ้า
ว่าต่อไปเรื่องราวจะเป็นอย่างไร
นี่คือเป็นเพลงโปรโมท
ติดตามดูกันอีกที
ว่าจะดีไม่ดีมีอะไร อย่าเดาเลยต้องดูจนจบไป จบยังไงต้องดูกันอีกตอน